สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลำแบงค์ร้อยลำเพลิน OFFICIAL
พ่อละตินะ
ได้ยังกิน
เนื้อโคขุนกับน้ำ
ป้าคือได้เนื้อโคขุนกินเท เวอร์ชันไม่ทรงไห้ว่าจั่งไรนี่
ผมไม่ได้เรียนฤดูกาลน่ะ
ฮะ สิได้อยู่อยู่ติพอ วันนี้นำเหนอเป็น
ส้มตำค่ะ
ส้มตำลีลา แม่ส้มตำหล้นฝุ่นนั่น
ไม่ลกตุกเหรอ
ป้ารอมีด โอ้ยมันคือมือแต่ตั้งนี่ป้าชูเหรอ
เกลือ
คุณอยู่
ใส่น้ำตาลเล็กๆไงเมื่อกี้ไม่ใส่เยอะ
พอแล้ว
อีกนิดหน่อย
โอ้ยตายแล้วมันแกงได้บ่เนี่ยเอามันอ๋อได้บ่ได้แกงบ่ได้วะประแดกมาได้อีก
ครับ
แกงนะครับวันนี้มันสดน้ำแล้วกันนี่
น้ำสดน้ำกามีดก็ได้แบ่งที่คิว
ประมาณนี้ครับจังเลยบัวครับต้องดี
แม่
ทีหลัง
โอ้ยฝนตกผมแล้ว
หวาน อันนี้
เบนไม่ใช่แหลมนะ
ติดพ่อแหลมนะคะ
ของของยางมาหากล่องเขาเอง
หลีบันไดก็ย่างมาเว้ย
เอาท่อนไว้เด้อเขาสิโจกเรียงเอายังท่อนไว้
ครับ
อุ้ยตกแล้ว
บ่ว่าเป็นเกี่ยวเรื่องไงปล่อยประมาณร้อยกว่าตัวแล้ว
เต็มหน้าแต่ปล่อยมาก็บอกบอก
เนี่ย
แต่ให้เนี่ยเขาไปปล่อย
มันบ่เต็มเต็มถุงตู้มา
หน้ามือบ่อยากคือบ่บ่สักคือบ่สัก
พ่อบ่ละสุรสนี่
เดี๋ยวถามหาบ่ได้ไม่คนขาย
พ่อได้นี่แม่สุรสแน่
เรียบร้อย
เดี๋ยวมาเถอะ
ไอ้มอดซื้อ
พ่อพ่อ
เก็บมันเอามาไว้ฝาก
ก็เรียน
โอ้ ย กินเบิร์ดนี่ก็คือสิ
จะผ่าแม่นะจ๊ะ
ขาดอะไรขาดได้แต่ห้ามขาดชูรส
ห้ามขาดปลาชู
เดี๋ยวมาบอกพ่อเถอะเว้ย
มีไหมเรา
แม่พร้อมเด้
ใส่ไปละสามหลอดสุรสเนี่ยซีเบิงแซ่บสุรสหน้าอีก
ไป
ที่เดียวนะเนาะเนาะ
ห่วยขาดไปเครื่องบุญแหม่
อุปการ
เอาเจ้าบาท
ขึ้นหาบาท
เฮ้ยกูหอมทุเรียนวะบ้าเชียงอยู่เชียงแดกเนาะ
พ่อละไม่ว่าเป็นเจียวอะเออตะบายจะบ่แสบจะแสบอยู่แล้วโคกเนี่ยตัวนี้แสบอยู่แล้ว
โอ้ โห
ถ้าหวานนะ
ใส่หมอไว้นั่น
สีฟ้ามึงกินผู้เดียว
โทษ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 เนี่ยยาก
ใครบุกลงแล้ว
เต็มหม้อพอดีหม้อน้อยพอดีว่าไหนวะ
มาหอดรถนะ
ฮะ
ยาเปล่าเต
ป้าจะอยากจะอยากได้เป็นใบสะเพราป่ะ
เปล่าแลนใหม่
อันนี้
อยู่นั่น
ถ้าได้เป็นทางอร่อยเป็น
มองหน้าเขาอยู่นั่นร้านใบสะเพรา
แม่
ใบสะเพราป่า
เนี่ย
เต็มอยู่นั่น
ฝนตก
มันต้องไปไปเหี่ยวใส่บ่ล่ะ
ไปกักตัวกัน
คือจะพวงสิ
ผัดหน่อไม้
ไปไปเข้าฝันมึง
ยั่วอยู่นะ
ฮะ
ไปไปเข้าฝันมึง
ไปฟันเห็นทหารเก่าสิเนี่ย
เจสามรีวิวเนี่ย
ฝันวางเด็ก
ผัดหน่อไม้แสนอร่อย แต่ว่าสีสันดูจืด รสชาติก็จืดแซ่บอยู่
แม่ทุโรเติม
แซ่บอยู่ผู้ใดมาคว้าสารเฮียขอบ่แซ่บเนาะ
ก็ดีนี้อยู่จะได้ยินบ่
ผู้ใดเฮ็ดแซ่บปานนั้นล่ะแต่ว่าวงเงินหนังเฮ็ดดีกว่า
เจสาม
เอาคนให้กินนะจานนึง
แม่เลิศ
ข้าวเหนียวไม่ต้องเอาเรามีข้าวอยู่ มีไป
ไปจะไหนออกมา
มีดเลิศ หวานวันนี้ขาดปีหน้า
ตัดขาวันนี้เลยค่ะ
ว้าว
มีด้วยนะ มีผัดนี้ด้วยนะ
ช่วงให้มันนานๆหน่อยนะช่วงให้มันนานๆหน่อย
หัวหัวแล้วแต่ยอดดอกปีมันที่
เอาบะนี่
เดี๋ยวเหนียวกับว่าเขามาตักอันนั้นมาแน่อีก
อันนั้นคืออะไรอะ
หลาย
ผัดเปรี้ยวหวาน
หมดเลย
ปลาแนวกินสองอย่าง
ไม่รู้เดี๋ยวแม่บีก็เอาเอง
ต้องใส่ปลาแดกบาด
มันเหลืออีกสองถ้วยนะ
แดก
สองอย่าง
เอาเอาเอา
เขาแบบ
มันจะเสิร์ฟ
ปลาแดกบอง
เลิศ
ปลาแดก
โอ้ยมึงแต่ทายยัวหลด
ไป
เม็ดใหญ่ปะ
เอาเขามาเห็น
เก็บเปล่าเก็บสาเธอเธอบอลแลบ
คือว่าซีมแล้ว
ท่านได้ซิมเธอใส่บักหน้าวไงเธอได้ซิมมาค่ะ
ใส่เลยบ่พัก
โอเคนะแนวนั้น
ไว้ใส่แล้วเนาะทำให้ผมเพชร
เอา
เธอมันขาด
ใส่จังไหน
เออสูตรไฟก็สูตรมันสิ
ขาดยัง
ปัจจุบันจะ
กูใส่น้ำตาลหลายด้วยนี่
อืมบ่หวาน
เฮ็ดเสร็จกินแซ่บเฮ็ด
สูตรเก่าเลย
เฮ็ดกินแซ่บเฮ็ด
สูตรคู่มือนี่
เธอมันเป็นรสชาติเธอ
กินเองที่ว่าได้
เออ
ว่าฉัน
ไม่เอา
บ่แม่นดอกบ่นั่นดอกเลย
เลยรู้สึกว่า
ผมบ่ทันได้ว่าเด้ผมบ่ทันได้ว่าหยังเลยมันโทรไป
ว่าเธอกินสม
บ่อยากนั่นนะซื้อบ่อยากขัดโอ้ซื้อ
ไม่ต้องเปรี้ยวมากขนาดนั้นก็ได้แม่
ใจน้อยเอา
เอาที่ว่าแม่ว่าอร่อย
ต่อดากดี
แต่ไม่ต้องหวาน
เนี่ย
ขอร้อง
โอ้แต่สูตรพยาบาลต่ำสูตรบ่ใส่น้ำตาล
เขียดดูดี
ต่ำส้มนี่บ่ใส่น้ำตาล
รอบหนึ่งก่อนใส่ใส่เป็นน้ำปาก
เพราะว่ามันเหนียว
บีไม่หน่วยว่าตำหูสีแสบว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่อีกแล้วแล้ววะ
เป็นแกงละมั้ง
มันก็ได้เหรอ
เมียนบนคอนดอก
แม่ไม่ต้องตักเอาน้ำเยอะนะ
อย่าใส่กัน
เหลือไว้ให้คนอื่นเพราะน้ำเรานัว
เหลือไว้อะไรนะ
ให้คนอื่น
เหลือไว้ให้คนอื่น ก็คือผู้อื่นเอา ตอนบักฮุงลงเลยก็ได้เลย
หอมสด
ว้าน่ากินมาก
หลาน้ำ
นี่จะหาตำบักหุ่ง
ซาบาท
เครื่องชั่วโมงเศร้าบาท
ทำรีเนาะ
สำลี
อุ๊ย
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
เต้ยลาแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเก็บของจะกลับแล้วนะครับ มีข่าวมาแจ้งนะครับ ผมงานวันพรุ่งนี้มาลืนนี้มาตึงนี้นะครับ ผมยกเลิกนะครับ ผมย้ายไปวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับ ผมเพราะว่าเนื่องจากสถานที่บ่เอื้ออำนวยและก็สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ ผมจั่งใดก็ฝากพี่น้องเบิ่งแยงศิลปินทุกคนด้วยเด้อครับโอ้ย แรงเกิน
สวัสดีค่ะ
แรงขึ้น ใส่ล่ะ คือฮอไปดีแท้
วันนี้นะคะอยู่โคราชค่ะพี่น้องค่ะเตยล่าเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นเวลาตีสามนะคะ
เป็นเวลาตีสามนาฬิกา
เวลาตีสามนาฬิกา
เปิดหายังอีก
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบันแพง
เอาลงราง เอาลงรางมันสิมันสิหงาย เวลามึงเบรกมันสิหงาย เออ เอา
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมาไล่นำใจนะคะ จากคุณแม่ปวีนานะคะที่ให้กันแรงใจนะคะ
กำลังใจ จากแม่ฮัก
ฮะจากแม่หักแบ่งรอยนะคะพี่น้องค่ะ
สามแม่มื้อนี้
สามแม่มันหมาปังๆมีแบมสาลีนีค่ะ
มีไผแหน่
แล้วก็ฮาร์บิสโนเบลค่ะแล้ว
โซเฟอร์สาว
แอนโซเฟอร์สาว มีกี่ชีวิต
บัดนี้เราไปต่อไส
มืออื่นตอนแรกว่ามืออื่นนั่นจะไปลาดกระบังครับพี่น้องคะวันนี้ งาน
ด้วยสภาพอากาศเนาะ
อ่าสภาพอากาศแล้วงาน cancel ค่ะพี่น้องค่ะ
งานยกเลิก
งานแม่งานกทมยกเลิกเบิดเลยนะ
เราก็จะกลับไปให้กำลังใจกับ
อันวงสองค่ะเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะมืออื่นนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจเลยนะคะที่
แรงนี่แหละคันนับอีหลีก็แรงนี่ล่ะ
แมนมาแรกนี่แหละเนี่ย
เออ
ฮัลโหลแอน
บ่แม่นคนละแอน
นี่ผมเป็นตัว
เอา
อะไร
ขอบคุณคุณแม่ปวีนาด้วยนะคะ
ไฟรถคือกันซีนน่ะ
ขอให้คุณแม่ได้กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าล้านเท่าพันเท่าเด้อค่ะแน่
ไฟรถคือกันซีนน่ะ เออเอาได้อยู่นี่
มันเป็นจังใด
ได้แล้ว
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันๆเด้อคุณแม่เด้อให้ได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ไปต่อกันที่ลำเพลินโชว์
แมนเหมือนแรงมาหายกับแรงใจเดี๋ยวนะคะ
บีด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 
ว้าว
แดนเซอร์แดนเซอร์
เขาก็แต่งแต่เว้นเดี๋ยวสู่
แดนเซอร์หมอลำโลกมึงบอกเลยบอก
ฮะ
เร็วๆแดนเซอร์หมอลำโลกเร็วมึงบอกนั่น
นี่บอแดนเซอร์มาดัมโรพาราชาทานอันดับหนึ่งของไทยแลนด์ ที่สุด
วงวงสื่อวง
วงอย่างวงสาวหน่อยเพชรบันแพงยือบอ
อีบีดปีหน้ามึงได้เป็นโฆษกหรอกกูว่า
ในจักหนาน่ะมือแรงน่ะ
ไม่ได้ได้ไม่ได้รับ ไม่ถ้าหยุดหลายวันพี่เอากลับตลอด มันร้อนอยู่ในอยู่ในอันนั้นนะมันจะหมดอายุเร็ว
ดาวตะตอน
ไปยังได้จักนามือแรกนะ
บ่ได้ดอกนี้ได้น่ะ
ดาไผ
แอน
เร็วเนาะว่าแต่ว่าแต่งานยกปุ๊บนี่คือได้ลูกค้าเลยตี
จักนา
รีบมาจอยนะ
อีรวยอีรวยนับระบอ
นายด้วย ไปะออกเดินทางอาฝากส่องให้เนี่ยจ้า
ค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแบงค์รอยลำเพื่อน OFFICIAL นะคะคันอ่าเบิ้งคลิปหามครับโฆษณานะคะเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแบงค์รอยด้วยค่ะเด้อแล้วก็กดสติกเกอร์มาได้นะคะเป็นกำลังแรงใจนะคะ
สติกเกอร์ เออ กดกระดิ่งแบบใด <laughs> บ๊ายบายครับ